วาเลี้ยวไหนอ่ะ
เขาตื่นมาไม่เห็นเหรอ
ก่อน
ไม่ไปไม่ไปจะกลับบ้านแล้ว โอ้ยจะติดกล้องมา มาทายดีกว่าว่าใครจะออกก่อนกัน
ให้เนสนำ
ใครออกก่อน
เนส
ใครออกก่อน
เนส ไว้ตาม ไว้ขับตาม
เนสยังไม่ออกเนสได้โทรศัพท์ อ๋อเขาโทรหากันอยู่เขาโทรหากันอยู่สองคน เนสบอกไป ไม่เห็นหรอก
พี่ปอจะรู้ไหมอยู่ในคลิปไปแล้ว
ไม่ออกทั้งคู่
ไบไม่ถอยหลัง
โชคดี
อ่ะระวังด้านหลังระวังรถด้านหลังค่ะ